สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเพาะปลูก channel จะพาเพื่อนๆมาอยู่ในสวนฝรั่งกิมจูนั่นเองนะคะเราพักจากผักสลัดพักจากไม้ดอกไม้ประดับนะคะ มาอยู่ในสวน ของฝรั่งกิมจูนั่นเองนะคะ วันนี้เพาะปลูก channel จะพาเพื่อนๆมา ทราบถึงวิธีการในการห่อฝรั่งกิมจูอย่างไรให้ลูกสวยไม่มีเพลี้ยนะคะ ด้วยวิธีการที่ง่ายมากๆเลยนะคะอันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องทำการเลือกลูกฝรั่งนะคะ ที่มีขนาดประมาณนี้นะคะ ใหญ่เท่าเหรียญ5บาทนะคะ หรือว่าเหรียญ1บาทนั่นเองนะคะ เราเลือกลูกที่สวยๆไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เพื่อนๆสังเกตได้เลยจะมีเพลี้ยอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ วิธีการห่อไม่ให้มีเพลี้ยนะคะ มาดูกันเลยนะคะอันดับแรกเราก็จะทำการ นี่ค่ะ เด็ดเอาขั้วนะคะ หรือขนบริเวณด้านบนของฝรั่งแบบนี้ออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ เด็ดเอา ขั้วออกเพราะว่าเพลี้ยเขาจะชอบอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะนำแปรงขนนุ่มนะคะ ขัดเบาๆค่ะเพื่อนๆขัดรอบๆขั้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านบนแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะนำเพลี้ยออกนั่นเองนะคะ เขาจะชอบอาศัยอยู่ตรงนี้แหละค่ะเพื่อนขัดเบาๆเพื่อที่จะไม่ให้ฝรั่งของเราเป็นรอยนั่นเอง ถ้าถูแรงเป็นรอยแน่นอนค่ะเพื่อน แล้วก็ตรงขั้ว ผลตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เพลี้ยเขาจะชอบอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ เราก็ทำการขัดเบาๆนะคะ นี่เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำนี่ค่ะ น้ำเปล่านะคะ หรือว่าเพื่อนๆมีน้ำหมักนะคะ เช่นน้ำหมักนมสดก็สามารถนำมาฉีดพ่นได้นะคะทำการล้างนะคะ บางทีก็จะมีเราถูแล้วก็ยังมีเพลี้ยหลงเหลืออยู่ ก็ทำการฉีดล้างทำความสะอาดให้เพลี้ยออกหมดนะคะ แล้วก็นำถุงพลาสติกนะคะ เราจะใช้ถุงใสแบบนี้ค่ะเพื่อนๆทำการตัดก้น 3 จุดนะคะ เพื่อที่ป้องกันไม่ให้น้ำนะคะเขาขังอยู่ด้านในนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการ มัดนะคะนี่ค่ะ วิธีการมัดไม่ให้มีเพลี้ยนะคะนี่ค่ะ เราจะทำการมัด1รอบแบบนี้นะคะ แล้วก็ หมุนนะคะเพื่อนหมุนแบบนี้นะคะ แล้วก็มัดอีก1รอบนั่นเองนะคะ เพื่อนการมัดแบบ2ทบแบบนี้นะคะ จะช่วยป้องกันไม่ให้ มดเขานำเพลี้ยเข้าไปด้านในถุงได้นั่นเองนะคะเพื่อนๆเพราะว่าสาเหตุของเพลี้ยเกิดจากการที่มดนำขึ้นมานั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ห่อง่ายๆนะคะ ไม่ต้องใช้ ถุงขุ่นนะคะ เราสามารถใช้ถุงพลาสติกเนี่ยค่ะ ใส่อาหารขนาด 6x14 เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเราจะทำการห่อกระดาษทับอีกทีนั่นเองนะคะเพื่อน เรียบร้อยนะคะห่อง่ายๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะนำกระดาษอันนี้เป็นกระดาษแมคโครนะคะ มาทำการตัดนะคะ ให้ลึกประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะทำการม้วนให้เป็นกรวยค่ะเพื่อน ม้วนให้เป็นกรวยแบบนี้ แล้วก็นำแม็กเนี่ยค่ะ มาแม็กเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้กระดาษหลุดนั่นเองนะคะ เราไม่ได้แม็กเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆเราจะทำการแม็กอีก3จุดแบบนี้นะคะ จุดที่2นะคะ3นะคะ ทางสวนเพาะปลูก channel จะแม็กแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แสงแดดเข้าไปนะคะ ส่องถึงลูกฝรั่งนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าแสงแดดส่องถึงลูกฝรั่งนะคะ จะทำให้ลูกฝรั่งเขียวไม่ขาวสวยนะคะเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูนะคะ อันนี้ฝรั่งที่เราทำการห่อแล้วเขาก็ โตแล้วนะคะ มาดูกันว่าเขาจะมีเพลี้ยหรือเปล่านะคะ อันนี้เราไม่ได้ห่อกระดาษนะคะเพื่อน ห่อแค่ถุงพลาสติกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าข้างในเขาจะมีเพลี้ยหรือเปล่านะคะ การห่อแบบนี้นะคะ ด้านนอกจะสังเกตได้ว่าอาจจะมีดำๆติดอยู่นะคะเพื่อนๆ อันนี้เพราะว่าเขาไม่สามารถเข้าไปข้างในได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ แกะยากนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรา <laughs> มัดแน่นนะคะ มัดแน่นเพื่อป้องกันไม่ให้เพลี้ยเข้าไปนั่นเองนะคะ อันนี้เราทำการมัด2รอบนะคะเพื่อนมาดูกันนะคะ นี่นะคะ ข้างในไม่มีเพลี้ยเลยนะคะเพื่อนเห็นไหมคะ นี่ค่ะ มีเพลี้ยไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ การห่อแบบนี้นะคะ ก็เป็นการห่อฝรั่งกิมจูแบบไม่ให้มีเพลี้ยนั่นเองค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็การห่อฝรั่งไม่ให้มีเพลี้ยนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงใช้แปรงขัดถูเบาๆ แล้วก็ห่อ2ทบนะคะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พาเพื่อนๆมาห่อฝรั่งกิมจูนะคะ ห่ออย่างไรไม่ให้มีเพลี้ยนะคะ เพื่อนๆสามารถลองไปปรับใช้นะคะ ที่สวนของเพื่อนๆดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเพาะปลูก channel ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพาะปลูก channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ